ดอกกำลังนุ่มๆ เท่าได้นี่
มันใหญ่กว่านี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาพอกันคือเก่าค่ะพี่น้องกะพาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผม
มื้อนี้ก็มารอเบิ่งเห็ดตับเต่าค่ะป้าจิมสิรอนำฟังหนองเด้อจ้ะพี่น้องก็มาลุ้นมาชมน้ำเสาจิมว่าว่าเฮาสิหมานบ่เนาะค่ะมื้อนี้
ครับผม ครับ
มาลุ้นมาชมน้ำกันค่ะมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ
แม่นครับผมเบิ่งแต่หม่องเปิดคลิปก็รู้เนาะพี่น้องเนาะว่ามาหาเห็ดหยังนี่เบิ่ง
จ้ะ
location ข้างหลังนี่ก็รู้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนาะสกิมว่าเฮาสิมานบ่มื้อนี้
ค่ะ เฮาก็สิย่างนำฟังหนองเนาะค่ะเพราะว่าเห็ดตับเต่าเพิ่นจะมักออกน้ำริมหนองค่ะพี่น้องน้ำฟังน้ำฟังหนอง
เห็ดตับ แม่นครับ แม่นครับผม
จ้ะ มาชมน้ำกันค่ะ
ก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกแรงใจครับผมขอบคุณทุกการติดตามเนาะไปพี่น้อง
จ้า
ไปลุยกันเลยครับไปลุย เฮาก็สิย่างหาน้ำจังซี่ล่ะพี่น้อง แต่แน่ๆล่ะเฮาสิเบิ่งหม่องที่เพิ่นเคยออก
เบอร์เพิ่นเคยออกว่ามันได้เพิ่นเคยออกเพิ่นก็สิออกเนาะ
หม่องใดเพิ่นเคยออก แม่น
ออกมันได้ออกวันนั้นเฮ็ดตับเต่า
นี่ดีนี่นี่นี่ นี่เห็นบ่นี่
เอา
นี่ที่กระจี้น้อยกระจี้น้อยเห็นบ่นี่
ออกอีหลี
เอา
ออกอีหลีออกอีหลี
ตอนนี้เอาสะสมสะสมไปก่อน
อุ้ยดอกน้อย
กำลังขึ้นเนาะกำลังขึ้น
กำลังออก
เพราะว่าหมองอื่นดอกหมองที่เคยออก
นี่เด้อ
เอา อือ
จะเบิ่งเพิ่นสิเป็นหมู่บ่
นี่
ปกติเพิ่นออกหมู่ใหญ่เนาะ
อืม เฮ้ยหารู้ เอา
มาแล้ว
ตรงนี้แหละ ต้องมีต้องมี ปลาลักษณะดีเด้อครับที่เพิ่นออกนี่
นี่เจอสองดอกสองดอกงามๆเลย
ใช่ เอานี่ดินี่ นี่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 
ยางกาย
ย่างกายนี่เนี่ย
อู้ยางกายเพิ่นค่ะ
ไป
เพิ่นดอกใหญ่ๆซ้ำ
เอาส่งคือแล้ว
ซ้ำปั่นนี่ของเนาะแนมง่าย
เอ้ย
นี่เพิ่นก็ยังนะ ยังหน่อยอยู่เนาะ
พี่โอ้สองดอกนี่ไหม ครับนี่ก็ถือว่าใหญ่เลยเนาะ เอานี่ งามเลย ชับชับ ปาดขาให้เชือไปดูน้ำปลาด้วยครับ เขาบอกลองไปปาดอยู่เฮือนดอก โอ้ หมานจอย
ทำนี่ก็พอดีเออ
มันมันมันพี่น้องมันมัน มีอีกไหม มีอีกไหม แถวนี้ก็ ก็ต้องออกเนาะ
นี่บ่
แต่ปีผ่านๆมาเก็บได้ ปีก่อนปีกายบ่ได้เก็บเพราะปีกายน้ำมันท่วม ท่วมป่าเบิดแถวนี้
น้ำมาล้างเชือนี้เบิด
น้ำล้างเชื้อนี่เบิดละวะ นี่ตอนไหนเองเคยออก แถวนี้แล้วนี่ออกดี มันพ่นเคยออกตะกอน
บ่มี ก็บ่ออก
โอ้ผุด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 
ไผ
นี่ดีนี่
มันก็ยังออกอยู่
นี่ดียังออกอยู่นี่แต่ว่ายับมาพี่เนาะ สองดอกสองดอก นี่ดอกหนึ่ง พุ่นดอกหนึ่ง เอาดอกนี้ก่อน
ออกน้อยแท้หนิ ปกติเพิ่นออกหลายแห่งแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ดอกหนึ่งก็มีบังต้นไม้อยู่พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เพิ่นบางเหลี่ยมบ่
เออบังเหลี่ยม ขาไงครับ พี่พี่
สมบูรณ์แห่งเนาะ
บังเหลี่ยมดอกกำลังพอดีพองาม
แยมยากสีเพิ่นสีเดียวกับใบใหม่เลย
เนี่ย นี่บอบันนี่
มันนี่ก็เคยออก
เคยออกเดี๋ยวนี้ อ๋อนั่นนั่นนั่นนี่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 เห็ดนี่
ใช่ โอ้
นี่ ต้นหนานี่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 
โอ้ย
ยางก่อนยังบ่เห็นเห็ดเลย
แต่จิ้มแนมพูน
นี่
แนมขามเห็ด
เก็บเก็บ
สองดอกตัว
อืมสองดอกนี่ เอาไป
แนมขางเห็ดเนาะ
เอา
กำลังบาน
กำลังบาน
เอ๊ะ เนี่ยเห็นสามดอก เนี่ยไม่เรียกสามดอกนี่ ก็มีกำลัง
นี่แค่กำลังพอดีกิน
กำลังพัดแสบเลยค่ะนี่ พัดน้ำมันหอยคือเพิ่นว่าเนาะ
นี่
นี่ดอกหนึ่ง สี่
ตัวนี้ใหญ่แล้วนี่เออ
นี่ เนี่ยเห็นพูนแล้วบุญก็ม
อืมมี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 หลายอยู่
ี ปูหลายดอก
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วจ้าเฮ็ดตับเต่าเพิ่นกำลังคันมื้ออื่นนี่เฒ่าได้นี่
มันใหญ่กว่านี้เถาอาจจะเถาเร็วเนาะ
เฒ่าหาพอเพิ่นบ้านแล้ว
อืม จักสิเถาจักสิหายกับบ่ฮู้แม่นบ่ล่ะ เพราะคนหาเห็ดหลายเนาะ ได้เบิดยัง หมดหรือยัง
หาตัว หาว่าทางครัว
ตะเกาน้ำมันนี่แล้วเขาเคยออก พี่ทั้งนอกพี่ นี่พุ่มเห็นบ่พี่
อืม
หลายดอกเด่น
อู้คืออยู่ในอุ่ม
นี่ได้อมเอา
ต้องดูดดูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุดอุดอุดเอาเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ต้องดูดเอาเด้อจัง
เดี๋ยว
ไปได้แต่มือเด้อจ้ะนี่ คนเขาบ่ได้
เข้ามาได้
ได้เขาได้แต่แขน
ผีเราลงไปฟังผีเดียว สั่งรับไม่ก่อน
โอ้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  ดอกกำลังนุ่มๆเลย
กำลังนุ่มๆเลย
ผึ่งเหลืองออกน้ำกัน
เหยียบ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 
ทางเลย
ข้างทางเลย
จ้างทางลงหนองเลย
ดอกพอดีพอดีเนาะ
ดอกดำดีค่ะ
ดอกนี้
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ
อืม นี่นี่ เพิ่งข้ามเลยเนาะ
โอ้เห็ดผึ่งข้าม
เพิ่งข้าม ที่มาออกมาเห็ดตับเต่า
นะซ้ำตับเต่าเลยเนาะ
เนี่ย ซ้ำเห็ดตับเต่าเลย
กำลังบานดี
จังดอกงามมาเนี่ย เพิ่งข้ามตัวนี้ไหม
เห็ดผึ่งข้าม
เพิ่งข้ามบนตับเต่าโอ้ยดอกงามเนาะ
เขาก็ว่าแต่ตับเต่า
ดอกงามเลย
งามคักงามนี่
ตับเต่าว่าแต่สิบ่มี
ไม้ไหม
ไม้ใหม่พี่น้อง
<laughs> น้องไม้ด้วยค่ะ
นี่ดอกยังอยู่ไกลๆนี่
หาย <laughs> โอ้ยแนมยาก
นี่ กำลังสิขึ้นบ่เนาะ
เออเป็นแนมยาก
เป็นกำลังสิขึ้น
โอ้ ยบ่จ่องอีหลีบ่เห็นเด้อค่ะ
มือสองมือจะมาเลาะใหม่นี่ กำลังขึ้น เลาะไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เลาะแต่น้ำหนองเลยครับ ถ้ามีบ่อหนองนี่ ใบใหม่คือดำปื้อๆแท้ บางน้องไปรอเบิ่งกับบ่มีพ่อดอกเด้อ บางน้องเบิ่งบ่เป็นตามีเพิ่นมี เบิ่งจากน้องนี่เป็นตามีบ่นี่ อ่ะพี่น้อง ได้เวลากลับเด้อครับผม
จ้า
กะออกเป็นบางบางน้องเนาะ นี่ครับผมตับเต่ามีแต่ดอกกำลังงามๆเลยพอนะ
จะดอกกำลังพอแกงเลยค่ะ
เออเมียน ได้เห็ดเพิ่งเพิ่งข้ามมาสองดอกเนาะมื้อนี้นอกนั้นเป็นตับเต่าทั้งเบิดเลย
ดอกแข็งๆเลย
แข็งๆเลย
จ้าเพิ่นกำลังบานวางวางสวยๆนี่แหละเนาะ
เมียน แต่คิดว่าเห็ดเพิ่นบ่คันโผล่เบิด
แม่นเพิ่นบ่ทันออกคักไหม
กำลังโผล่น่ะเออ บางอันก็สิกำลังกำลังสิออกเนาะ
ถ้าออกคักๆนี่เพิ่นหมู่ใหญ่ค่ะพี่น้องหลายดอก
อาจ แมนครับผม
อุ้มหนึ่งอุ้มหนึ่งนี่หลายดอกเนาะ
พอเขาก็ไปรอจากจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ประมาณสี่ห้าจุด บางจุดกับบ่ทันออกเพราะว่า อาจจะบ่ทันเกิดเพราะเขาบ่ได้เกิดพร้อมกันนี่เห็นหมู่นี่
จ้าก็เฮาก็เลาะแต่บนที่เฮาเคยเห็นไว้ค่ะ
เออ แม่นครับผม
เคยเก็บแต่ปีที่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นออกวันใดเพิ่นก็ออกวันนั้นค่ะเห็ดตับเต่าพี่น้อง
เป็นเห็ดธรรมชาติเนาะตัวนี้เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมขออนุญาต เข้าบ้านก่อนฮ้อนฮ้อนมื้อนี้
มื้อนี้ฮ้อนแดดแห้งค่ะ
<laughs> เดี๋ยว แม่นฮ้อนอีหลีครับผม
คิดว่าฝนสิตก
เออฝุ่นเบิ่งฟ้า
ช่วงบ่ายๆเนาะ
มีเมียกี่ดอกฝุ่นอาจจะตกเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะที่คอมเมนต์มาเรียนน้ำกัน
จ้า
ไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ